สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ มาพบกันกับจูเพชรยนต์อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้า Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 นะครับ สีขาวคันนี้เลยนะครับผม ราคาเสนอขายอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆเริ่มต้น 6,000 บาทนะครับผมใครที่กำลังตามหารถสวยๆ คุณภาพดีๆนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับผม ก่อนที่ผมจะพาไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมให้ผมด้วยนะครับผม ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอย่างแรกครับผม ด้านหน้าของตัวรถนะครับผม นี่ครับผมจะมีโลโก้ Toyota นะครับผมแล้วก็เป็น กระจังหน้าที่เป็นสีเทานะครับผมสีด้านแบบนี้นะครับ เลขทะเบียนก็สวยๆครับ6232นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ กระโปรงหน้าครับสีขาวครับผมบอกเลยเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีทำสีมานะครับผมรับประกันตัวโครงสร้างตัวถังนะครับผมตัวสีนะครับผม ไม่มีกอไม้ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะครับ เพชรยนต์คัดแต่เกรดดีเกรด A รถดีๆมาให้คุณลูกค้านะได้ใช้งานกันนะครับผม ครับต่อมานะครับผม จะพามาดูตัวไฟครับผมไฟได้ไฟโปรเจคเตอร์แบบลูกแก้วนะครับผม ได้ไฟโปรเจคเตอร์เลยนะครับ โคมไฟใสๆนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับ ดูตัวตะเข็บนะครับ รอยต่อนะครับผมเดิมๆไม่มีชนมาเลยนะครับ ส่วนยางนะครับเป็นยางแม็กซิสนะครับผม ขนาด 195/60 R15 นะครับได้ปี 2022 เลยนะครับผม นี่ครับ ดอกยังลึกๆหนาๆอยู่เลยนะครับผมใช้ได้อีกยาวๆเลยครับคันนี้ ข้างหน้าเป็นดิสเบรกด้วยนะครับ มาต่อมาที่กระจกข้างนะครับผม เป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับผมพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับแบบนี้เลย กระจกเราติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับ Toyota นะครับ สวยมากนะครับผม กุญแจนะครับเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับผมสามารถนำกุญแจเข้ามาใกล้ๆแล้วกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับก็จะปลดล็อกให้นะครับ มือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในตัวรถนะครับผม นี่นะครับ ฟิล์มมืดนอกสว่างในนะครับผม กระจก Toyota เดิมๆโรงงานนะครับ มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบ โครเมียมครับผมสวยๆเงาๆนะครับประตูเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับผม สามารถปลดล็อกรถล็อกรถได้นะครับอันนี้ปิดกระจกครับไม่ให้ กระจกเปิดนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม กระจกไฟฟ้านะครับผมเปิดปิดอัตโนมัตินะครับผม จะเป็นสำหรับผู้ขับขี่คนเดียวนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะครับผมเก็บของได้นะครับ ตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังครับผมสีดำครับผม สวยๆแบบนี้นะครับไม่มีขาดเลยนะครับ บอกเลยเบาะนุ่มแน่นมากนะครับ สามารถปรับ ได้6ระดับนะครับผม พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับโหมดได้มีแอร์แบ็กนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น Engine Start นะครับผม มี พับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะครับผมปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ช่องแอร์ครับผม เดี๋ยวผม จะสตาร์ทรถให้ดูนะครับผม กด Push Start นะครับเวลาสตาร์ทรถ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับผม ไมล์นะครับไมล์อยู่ที่ 92,625 นะครับถือว่าวิ่งน้อยมากครับคันนี้ ต่อมานะครับผมเป็นวิทยุนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะเปิดให้ฟังนะ เสียงเบสดีมากครับผม ครับผมตัวนี้เป็นแอร์แบบดิจิตอลอัตโนมัตินะครับผม ปรับพัดลมนะครับผมความเย็นของพัดลมครับ อันนี้ปรับอุณหภูมิแอร์ครับผม 21 22 20ครับผม ตรงนี้ปรับลมของแอร์นะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูคร่าวๆนะครับผมขออนุญาตปิดเพลงนะครับผม มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับผมช่องแอร์แอร์หนาวมากครับ คอนโซลด้านหน้านะครับผม ไม่มีแตกนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้มาดู ฉลากรถยนต์ครับสคบนะ Toyota Yaris 1.2G นะครับ 339,000 บาทผมเริ่มต้นแค่ 6,000 บาทนะครับผม แล้วก็ได้ปี 2014 นะไมล์ 92,000 นะครับผม เป็นลำดับเจ้าของรถลำดับที่ 2 ก็คือเพชรยนต์นะครับผมคนแรกก็คือ ของลูกค้าเก่านะครับผ่านมาแค่คนเดียวนะครับผม แบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูตัว นี่ครับม่านบังแดดนะครับผมสามารถมีกระจกให้ด้วยนะครับผม พลาสติกยังไม่ได้แกะเลยอันนี้เป็นไฟนะครับผม ด้านนี้ก็มีกระจกให้นะครับ ให้คุณลูกค้าคุณผู้หญิงครับผมแต่งหน้าในรถได้นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับเบรกมือครับผม ช่องวางแก้วนะครับ โหหนาวมากครับ ขออนุญาตปิด นะครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูต่อเลยนะครับ ตัวน็อตนะครับผม น็อตไม่เคยขยับนะครับผมเดิมๆเลยครับผมนี่ผมให้ดูน็อตนะครับ น็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับเม็ดอาร์ค นี่ครับอยู่ครบนะครับไม่เคยโดนชนมาแน่นอนครับ เม็ดอาร์คนี่ครับเม็ดอาร์ค ไม่เคยทำสีมาแน่นอนครับผม เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บให้เรียบร้อยนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขันเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับผม เราไปดูกันต่อนะครับผมด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับผม นี่ครับปรับไฟฟ้าได้นะครับผมคือจับสวยมากครับผมแบบโครเมียม เบาะผู้โดยสารตอนหลังก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับผมสภาพดีมากครับนุ่มๆสวยๆแบบนี้เลยครับ เบาะแน่นมากนะครับ มีช่องเก็บเอกสารให้ด้วยนะครับผม ครับ เรามาดูกันครับนี่ เม็ดอาร์ครับผม รอยเชื่อมจากหุ่นยนต์โรงงานนะครับผมอยู่ครบเลย ในรถเดิมๆไปใช้ผมว่าคุ้มมากครับไม่เพียงแค่ 90,000 นะครับ 90,000 กว่าๆครับผม ไฟนะเป็นไฟแบบ LED นะครับผมไฟเบรก จะเป็น ไฟถอยครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะครับผม มีตรงนี้เป็นโครเมียมสวยๆนะครับ เป็นตัว G นะครับมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับมี ไล่ฝ้านะครับผมกระจกเดิมๆจากโรงงานนะครับผม เราไปดูภายในข้างในกันครับ มีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับผม2จุดนะครับ ตัวนี้มีถัดท้ายให้เรียบร้อยนะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ อันนี้สามารถเกี่ยวของหิ้วได้นะครับ อันนี้เขามีฝาปิด มาให้ด้วยนะครับ ดู นี่นะครับหัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยขันนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับ เดิมๆจริงๆครับผม ไม่มีย้อมแมวแน่นอนครับผม ให้ดูเม็ดอาร์คหัวโช้คน้ำน็อตหัวโช้คยังเดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะนะครับ ซีลยางตรงนี้ครับกดไปยังเป็นรอยเล็บอยู่เลยครับผม นี่เม็ดอาร์คครับผม ถ้าเดินโดนชนมาเขาต้องมีการเก็บทำสีเราจะไม่เห็นแน่นอนครับผม นี่ครับ อยู่ครบครับทั้งสองฝั่งครับผม น็อตกระจกเหมือนเดิมนะครับไม่เคยแกะนะครับ สวยมากครับผม นี่ครับท่อเดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยมากครับตะเข็บ นี่ครับรอยต่อครับ เดิมๆมาจากโรงงานครับผมไม่มีแกะหลุดออกมาโดนชนมาแล้วมาทำใหม่ไม่มีเลยนะครับคันนี้สวยมากครับ ดูเม็ดอาร์คครับ ชัดๆไปเลยนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เบาะครับภายในกว้างมากครับผม ก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมจะทำความสะอาด ให้อีกทีหนึ่งนะครับผมได้รถสวยๆเงาๆไว้ใช้เลยนะครับ นี่ครับเบาะ ผมบอกเลยนั่งสบายครับผมกว้างมากครับผมน็อตเดิมๆฝั่งนี้ครับผมไม่เคยขยับนะครับไม่เคยโดนขันไม่เคยโดนแกะนะครับ สวยมากจริงๆครับผมช่องนี้ใส่เอกสารนะครับผม ใหญ่นะครับผม ต้อง ใส่ไปแน่นๆนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับผมอันนี้กระจกด้านหน้าครับติดฟิล์มให้เหมือนกันนะครับ Toyota เดิมๆครับผมสวยๆ ผมขออนุญาต ที่เปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เปิดง่ายนิดเดียวครับเปิดมือเดียวก็เปิดได้นะครับผม อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับผม ห้องเครื่องครับ มีฉนวนกันความร้อนนะครับผมดูรูครับผมรูระบาย กลมๆไม่มีบุบเบี้ยวนะครับเพราะไม่เคยโดนชนนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผม เรามาดูหัวน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับผม ไม่เคยขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับ ดูจากด้านในนะครับด้านในก็ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบครับหัวโชค เป้าโชคครับสภาพดีครับมีตามอกนะครับผม เหล็กน็อตหัวน็อตนะครับผม นี่ครับไม่มีรอยขันเลยนะครับผม คานหม้อน้ำครับเดิมๆนะครับ ฮุกยังอยู่ครบทุกตัวเลยนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ครับ 1.2 นะครับผม แบตเตอรี่ FB แบตเตอรี่นะครับผมใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็เป็น นี่ครับผมหัวน็อตเดิมๆครับฝั่งนี้ เดิมๆหมดทุกอย่างครับคันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มมากนะครับราคาเพียงแค่ 339,000 บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 6,000 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อ จูเพชรยนต์นะครับผม 0922700432 ได้เลยนะครับผม คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถอะไรก็ฝาก กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ไว้จะได้ไม่พลาดครับว่าคลิปหน้าผมจะมาลง รถรุ่นอะไรนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมขอลาตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ